สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะอยู่ในรายวิชาพละศึกษานะครับ กับคุณครู phanulak thaweeset ครับผม เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ ทำให้เรานั้นไม่สามารถมานั่งเรียนหนังสือแบบออนไซต์ได้นะครับ เราจึงต้องนั่งเรียนหนังสืออยู่ที่บ้าน เพื่อเว้นระยะห่างทางสังคม และก็เพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนและก็ครอบครัวนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หก กายบริหารประกอบจังหวะนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง การฝึกท่ากายบริหารประกอบเพลงรักเมืองไทยนะครับ เรื่องนี้เราจะเรียนอยู่ทั้งหมดสองคาบนะครับผม กิจกรรมเข้าจังหวะนะครับ หมายถึงการเคลื่อนไหวร่างกายตามความคิดความรู้สึกและก็อารมณ์นะครับ ให้มีท่าทางไปตามจังหวะอย่างมีแบบแผนและขั้นตอนทำให้เกิดความสนุกสนาน เกิดความเพลิดเพลิน ทำให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ได้ฝึก การเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีนะครับ กายบริหารประกอบดนตรีนะครับ ครูก็ได้เลือกเพลงรักเมืองไทยนะครับ ซึ่งเป็นเพลงปลุกใจที่มีเนื้อหาให้คนไทยนั้น รู้จักระลึกถึงบุญคุณของบรรพบุรุษนะครับ ที่ช่วยกันปกป้องบ้านเมืองให้คงอยู่เป็นปึกแผ่นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ และให้คนไทยได้รักชาติช่วยกันรักษาชาติบ้านเมืองให้คงอยู่สืบต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไป ฟังเพลงรักเมืองไทยกันเลยนะครับ
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร
ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร
ศัตรูใจกล้ามาแต่ทิศใด ถ้าคมเห็นไทยคงจะได้เห็นดี รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
เรารักเพื่อนบ้านเราไม่รานรุกใคร
เรารักเพื่อนบ้านเราไม่รางรุกใคร
แต่รักษาสิทธิอิสระของไทย ใครทำช้ำใจไทยจะไม่ถอยเลย
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย
นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเพลงรักเมืองไทยครับผมฟังแล้วรู้สึกปลุกใจนะครับ แล้วก็ทำให้เรานั้นรู้สึกรักประเทศไทยขึ้นมามากกว่าเดิมนะครับ นะครับ เมื่อนักเรียนฟัง หรือก็ดูคลิปเสร็จแล้วนะครับ อยากให้นักเรียนนะครับ ได้ฝึกปรบมือให้เข้ากับจังหวะเพลงรักเมืองไทยนะครับ เหมือนกับคลิป ตัวอย่างเลยนะครับพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วอย่าไปดูคลิปกันเลยนะครับ นะครับ ก็อยากให้นักเรียนได้ฝึกปรบมือเข้ากับจังหวะเพลงนะครับ เหมือนกับ คุณครูเอ็กซ์เลยนะครับ ที่ได้เป็นตัวอย่างในการสาธิตในการปรบมือให้เข้ากับจังหวะเพลงนะครับ นะครับ สรุปนะครับ กิจกรรมเข้าจังหวะเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานนะครับ สร้างความสามัคคีนะครับ ฝึกการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดีทำให้เราได้ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ทำให้เรานั้นได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ก็ขอขอบคุณเพลงรักเมืองไทยนะครับ จากช่องสัตหีบทูเดย์นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณคุณครูทัศพลศรีพิทักษ์นะครับ ที่เป็นตัวอย่างในการสาธิตการฝึก ปรบมือให้เข้ากับจังหวะเพลงนะครับ ก็จบแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ